ครับ
ไปต่อกันที่หนุ่มๆวง NCT 127 กันไม่ดีกว่านะคะสร้างสถิติใหม่ออกมาอีกเป็นระยะระยะเลยกับล่าสุดนะคะยอดจองทะลุ 2 ล้านแล้วล่ะค่ะ ร้อนแรงและจี๊ดจ๊าดตามคาดจริงๆนะคะสำหรับ Sticker ค่ะผลงานอัลบั้มเต็มชุดที่ 3 ของหนุ่มๆ NCT 127 นะคะที่ทำยอดสั่งจองล่วงหน้าทะลุ 2.12 ล้านชุดเพิ่มขึ้นจากอัลบั้มก่อนถึง 300% นะคะเรียกว่าขึ้นแท่น Double Million Seller มาตั้งแต่ก่อนจะ comeback อย่างเป็นทางการค่ะก็ทำเอางานนี้เหล่าแม่ๆสาวกแฟนผลงานนะคะต้องขอส่ง Hashtag Sticker 2 Million Pre-orders นะคะเพื่อเป็นการฉลองชัยและแสดงความยินดีสำหรับอัลบั้ม Sticker นะคะมีเพลงเอกหรือว่า Title Track เนี่ยเป็นผลงานเพลงชื่อเดียวกันค่ะโดยเป็นเพลง Hip Hop Dance นะคะพร้อมเบสอันหนักหน่วงแล้วเสียงขลุ่ยพีรีอันเป็นเอกลักษณ์โดยทั้งอัลบั้มนะคะประกอบด้วย 11 ผลงานเพลงที่มีความหลากหลายสะท้อนทั้งเสน่ห์และทักษะในฐานะศิลปินที่พัฒนาขึ้นอย่างไม่หยุดยั้งสำหรับหนุ่มๆยูนิตนี้จากวง NCT ค่ะ ก็เลยไม่น่าแปลกนะคะที่มิวสิกวิดีโอเพลง Sticker จะทำยอดวิวเกือบ 24 ล้านครั้งในเวลา 22 ชั่วโมงขณะเดียวกันนะคะหนุ่มๆยังพาเพลงนี้ไปโชว์เปิดตัวในรายการทอล์กโชว์ดังอย่างที่สหรัฐนะคะอย่าง The Late Late Show with James Corden ด้วยค่ะ ต้องบอกว่าตอนนี้เจมส์คอร์เดนนะคะมีหนุ่มๆจากทางฝั่งเกาหลีเนี่ยไปเยี่ยมเยียนรายการบ่อยมากเลยนะช่วงหลังนี้นะคะ
ใช่ก็เดี๋ยวนี้คือต้องบอกว่าฝั่งของเกาหลีใต้เนี่ยเขาก็ไปโกอินเตอร์มากขึ้นเนาะแล้วรายการต่างๆพวก
ถูก
Late Late Show เนี่ยก็เป็นรายการที่คนติดตามกันอยู่แล้วนะครับก็มีหลายคนเลยทีเดียวก็ลองติดตามกันดูได้เวลาไปสัมภาษณ์เนี่ยผมว่าสนุกมากเหมือนกันนะครับ
ค่ะใช่แล้ว ค่ะ